สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7447 take to travel JO1 Official นะครับ วันนี้ก็ อยู่ที่ริมแม่น้ำน่านนะครับ เมืองพิษณุโลกนะครับ ตอนเย็นครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 6:30นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ มาดูน้ำนะ น้ำขึ้นเยอะนะครับ เหลืออยู่ประมาณเมตรกว่าๆก็จะถึงริมตลิ่งนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น แฟลตตำรวจนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ แม่น้ำน่านไหลลงไปทางนู้นนะครับ ทาง พิจิตรนะครับ นี่ไหลมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็น ไนท์พลาซ่าเก่านะครับ ตอนนี้ก็ปรับปรุงมาเป็น ที่ออกกำลังกายนะครับ ที่จัดงานนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะเดินไปนู้นครับ ไปสะพานเอกา ไปสะพานพระนเรศวร แล้วก็ ไปสะพานวังจันทร์นะครับจะเดินถึงไหม ตั้งใจว่าจะเดินสัก5 กิโลนะวันนี้ ดูจะถึงไหมครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ฝั่งนู้นก็โรงแรมครับ โรงแรมแกรนด์ริเวอร์วิวนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น ตลาดเช้านะครับ ตลาด ใต้นะครับ ตอนเช้าก็จะขายเฉพาะเช้าตอน เย็นไม่ได้ขายตอนเย็นไม่ได้ขายนะครับ ขายเฉพาะช่วงเช้านะครับ ตลาดเทศบาล1นะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ นี่ครับในพลาซ่าก็เหลือแค่นี้ครับ ข้างหน้าเราเนี่ยนะ เหลือไม่เยอะนะครับ เหลือแค่นี้นะ เหลือแค่นี้นะครับในพลาซ่า ไม่เหลือเยอะเหมือนเมื่อก่อนนะ มีไม่เยอะนะครับร้าน เหลือนิดเดียวเอง ไม่ข้ามเหรอไปข้ามไป
ก็ไปข้ามด้วยกันไง ถึงได้รอนี่ไง
เอาเลย
ตัวเองมัวแต่ถ่ายคลิปไว้เดี๋ยว
ตรงนู้นก็ถ้าตรงไปก็ไปสถานีรถไฟนะครับ ทางนู้น ด้านนู้นนะ นี่ก็คือสะพานเอกานะครับ เอกาทศรถมาข้ามมาได้ นี่ครับ ลุงจะมาออกกำลังกายด้วยนะนี่รถแก ตอนนี้ก็ออกกำลังกายนะครับ
เดินมาไปก่อนนะ จะไปรอสะพานนู้น
ฮะ
เดี๋ยวไปรอสะพานนู้น
โอเค ได้ นี่ครับก็มาออกกำลังกายกันตอนเย็นนะครับ
Double เวฟไว ช้า
แล้วก็
ทวิต เซ่ เลส ครอส ปาร์ วีเซตทวี สายเก้า
ได้เดินอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับเดินข้างล่างไม่ได้ปกติจะเดินข้างล่างฝั่งนู้นได้นะครับ บรรยากาศยามเย็นครับริมแม่น้ำน่านเมืองพิษณุโลกนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมามีมานวดนะครับ มีนวดมันมีเนี่ย ก็จะมีบริการนวดนวดริมแม่น้ำน่าน ใครปวดเมื่อยปวดอะไรก็มานวดได้นะครับบริเวณนี้ มีราคาไม่แพงครับ มีนวดทุกวันนะครับ ลานกิจกรรมน้ำก็นี่ครับ เดี๋ยวลงไปดูน้ำครับ น้ำขึ้นมาเยอะมากเลย ดูนะ น้ำขึ้นมาเยอะมากเลย นี่จะล้นจะถึงนี่แหละครับนี่ เหลือฟุตเดียวเองครับจะถึงพื้นนี่ครับนี่ น้ำนี่โหนี่ครับ น้ำ ขึ้นมาเยอะมากเลย แบบมีที่ออกกำลังกายแบบ เป็นกิจลักษณะเลยนะ ครับ คนก็ออกเยอะนะ มีหลายแบบนะมีหลายอย่างนะ สำหรับคนไม่ชอบเดินก็บอกได้นะตรงนี้บริเวณนี้ ออกเยอะ ก็ถือว่าโอเคนะ มีหลายอย่างนะให้เราออกกำลังกายได้บริเวณนี้ เยอะๆ ริมแม่น้ำน่านนะครับวันนี้วันที่ 29 สิงหาคมนะครับ 2568 นะครับ บรรยากาศ สลมขวัญสตรีนะครับ คนก็มาเดินออกกำลังกายเยอะนะ นี่ ค่ำๆมาคนก็ยิ่งมาเดินนะ ก็ไม่ร้อนดี โรงเรียน ตรงนี้เป็นลานกว้างนะลาน ทำกิจกรรมนะ นี่ บริเวณนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอาชีวะ ร้านยำริมน่านตรงนู้นนะครับ ไปไหมไปนู่นไหม ไปสะพานนเรศวรแล้วก็โค้งมาทางนู้น
ได้รอยอยู่
ตรงนี้ก็เป็นสำนักงานเขต ประถมศึกษาเขตหนึ่งนะครับตรงนี้ ข้างหน้าเรานี่ก็วัดลาดนะครับเนี่ย วิหารวัดลาดนะเจดีย์นะครับนะ เจดีย์วัดลาด เจดีย์เก่าแก่700 ปี ของวัดลาดบุรณะนะครับ วัดพระพุทธชินราชนะครับ เป็นวัด พระศรีมหาธาตุนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นสมเด็จนางพญานะครับ ทำเสร็จลงทองเสร็จหมดแล้วนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น วัด นางพญานะครับข้างหลัง ตรงนี้ก็วัดพระพุทธชินราชนะครับ เดี๋ยว ผมจะเดินไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเดินไปข้ามอีกสะพาน วังจันทร์นะครับ ตอนเย็น อาจจะบูบๆหน่อยตอนนี้แอดมินใช้ กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะครับวันนี้ ใช้ของ Samsung S24 ถ่าย อาจจะไม่เหมือนกล้อง action นะครับ อาจจะวูบๆหน่อยนะ ไม่ได้ กดกันสั่นเลยกลางคืนถ่ายกันสั่นไม่ได้ครับไม่ค่อยชัด ตรงโน้นครับวัด พระพุทธชินราชนะครับ เดินเข้าไปไหนก็ได้ เดินเข้าไปไหนก็ได้นะ เดินเข้าไปแล้วออกประตูนู้น นี่ ภายในวัดพระพุทธชินราชนะครับ ตอนเย็น ช่วงนี้ก็1 ทุ่มพอดีนะครับ บรรยากาศ พระกำลังทำวัด นะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
กำลังทำวัดเย็น
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สาธุ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ
สาธุ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆปรารถนาสิ่งใด
พระพุทธชินราชองค์จริงนะครับข้างใน
ขอให้ได้ทำสิ่งนั้นและทำสิ่งนั้นจงสำเร็จและเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพกันทุกท่านทุกคนสาธุ
นี่ก็ ใครจะมาเสี่ยงโชคก็มาเสี่ยงโชคได้นะครับเนี่ยกลางคืนก็ยังมีขายลอตเตอรี่อยู่นะ นี่เขาเตรียมงานเดี๋ยวเดือนหน้าก็มีแข่งเรือแล้วนะครับ สะพานพระนเรศวรนู่นครับแล้วก็ศาล แล้วก็ตรงข้างหน้าเราที่มองเห็นตรงนู้นก็ เป็นศาลหลักเมืองนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู นู่นศาลหลักเมืองนะครับที่มองเห็น ศาลกลางก็จะอยู่ตรงฝั่งนี้ ฝั่งนี้ศาลกลางนะครับ เดินไปเรื่อยครับนี่น้องก็เขามาวิ่งกันเนี่ย ฝั่งวัดนางพญาเหรอ มันอยู่ทางนู้นเหรอ
ต้องเข้าตรงป้ายอ่ะ เขาเรียกว่าตลาดหลังวัด
อ๋อตรงนั้นนะ ตรงหน้าแถวหน้าโรงเรียนตากกันบุญนะ
ใช่ ตรงนั้นแหละเป็นตลาด
อันนี้เป็นโรงแรมของ
คือใกล้ๆซื้อเลยค่ะ
โยเดียนะโยเดียเฮอริเทจนะครับนี่ โรงแรมอยู่ใกล้เมืองมากก็ ข้างหน้าเราเนี่ยครับเป็นกาแฟหลง เมื่อก่อนก็เคยมานี่แต่ไม่ได้มานานแล้วนะ นู่นครับสะพาน พระราชวังจันทร์นะครับตรงนู้นครับ ทำปกนิดนึง นี่ครับไป ถึงแล้วสะพานพระราชวังจันทร์นะครับ นี่ไปเลย กรมทางหลวงชนบทนะครับ นี่ สะพานพระราชวังจันทร์ โอ้ แม่น้ำน่านนะ ไปเดินต่อ อย่ารอช้า นี่ แม่น้ำน่านนะ แม่น้ำน่านขึ้นสูงมากเลยครับ ยามค่ำคืนนะครับแม่น้ำน่านยามค่ำคืน ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงแรม
ไปก่อนนะ
ไปเลยไปเลย ตรงข้างหน้าเรานี่เป็นพระราชวังจันทร์ ข้างหน้าพระราชวัง ได้ออกกำลังกายเต็มที่เลยครับวันนี้โอ้โห นู่นนะครับเดินมาจากนู่นนะ สะพานวังจันทร์นะครับ ฝั่งข้างนู่นก็เป็นวัดใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลากลางนะครับ ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ปรับปรุงทำหลังคาและเป็นลานกิจกรรม ออกกำลังกายกัน ฝึกอีกแล้วเนาะเรา เขาก็จะทำลงเป็นจุดๆนะครับลงไป ดูน้ำตรงนี้นะครับ อีกหน่อยแข่งเรือก็บริเวณนี้ครับ แข่งเรือ น้ำตรงนี้ เขาก็มาแข่งเรือ หน้าวัดใหญ่เลยครับ ตรงนู้นวัดใหญ่ครับ ตรงข้ามกับศาลากลางครับ ดูที่วันนี้จะเดินได้กี่ก้าว ฝั่งนู้นก็เป็นเจดีย์วัดลาดนะครับ เป็นไปได้ไกล น้ำขึ้นเยอะเลยเนาะ มาดูตรงนี้นะ ปกติจะเป็นทางเดิน ออกกำลังกายตอนนี้น้ำท่วมแล้วครับ เดินลงไปไม่ได้แล้วนะ ถ้าเดินได้เดินในขอบไม่ได้นะ นี่เดินในขอบปูนนะครับ นี่ร้าน อาหาร ขอบปูนได้นะเดินไปฝั่งนู้นได้มั้ง เดินไปตามนี้ก็ไม่ท่วมมั้ง เราเดินเดี๋ยวจะเดินไปนู่นนะเดินไปนู่นเลย ว่าจะเดินไปฝั่งนู้นได้ไหม มีร้านยำนะ ร้านยำริมแม่น้ำน่านนะ นี่มันมาถึงนี่นะนกเห็นไหม นี่เดินมาแต่ว่ามันจะข้ามขึ้นมาไม่ได้ไง ร้านยำริมน่านนะ ร้าน ตอนนี้ก็อาชีวะข้างหน้าเราเป็นอาชีวะ นี่มาดูตรงนี้ดิ ไปดูตรงนู้นเลย ฝั่งนู้นก็เป็น โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนะ อาชีวะ โอ้โห บรรยากาศ แม่น้ำน่านนะครับพิษณุโลกนะ แต่ถ้าเดินมานะไปต้องเดินตลอดเลยนะ มันขึ้นมาไม่ได้นะ ฝั่งนี้เป็นอาชีวะ นะ ตัวนี้ก็เป็นราชภัฏพิบูลสงคราม งานเรา ราชภัฏพิบูลสงครามนะครับ ศูนย์วัฒนธรรมภาคเหนืออยู่ตรงนี้นะครับฝั่งนู้นก็เป็นโรงแรมวังจันทร์นะครับโรงแรมของราชภัฏนะครับ ราชภัฏอยู่ฝั่งนู้นนะ ตัวนี้เป็นอะไร สะพาน เอกาทศรสนะครับ นี่ครับ เราจะข้ามตรงนี้นะครับ มา นี่ศาลพระพรหม อยู่ข้างหน้าเรานะครับ ศาลพระพรหม กลับมาถึงบริเวณนี้อีกรอบแล้วครับ เดินไป ประมาณ กี่ชั่วโมงดีกว่า กี่ชั่วโมง ประมาณชั่วโมงครึ่ง ได้อยู่ที่ 19,000 นะครับ 19,000 นี่ดู ได้ที่ 19,000 11,000 ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย